ว้าว ของเขาแรงมากควรจัดอีกหลายๆเรื่องแล้วป่ะเข้มมุก ล่าสุดจับมือ go inter จ้าเขยบ้านไร่ปังไกลถึงประเทศจีน แฟนๆกรี๊ดลั่นขอคู่นี้อีกรัวๆ ล่าสุดต้นสังกัดอัปเดตวันนี้ 27 พฤศจิกายน 2566 ต้นสังกัด CH7HD Drama Society เผยรูปภาพละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และระบุแคปชั่นว่า ป๋านินจูงมือบูบู go inter ไปประเทศจีนแล้วค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปออกอากาศให้แฟนๆชาวจีน ได้ติดตามทางแพลตฟอร์มออนไลน์โยคูซึ่งสามารถรับชมได้ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กช่อง 7 HD #CH7HD #CH7HD Drama Society งานนี้แฟนๆละครเข้มมุกคอมเมนต์รัวๆบอกปังมาก เย้เย้เย้ป๋านินกับ เจ๊โฉม go inter แล้ว บางก็บอกป๋านินหนูโฉมปังมากค่ะ อ้าว คู่นี้เขาจับมือกันปัง แรงไม่ตกจริงๆป๋านินกับหนูโฉม บางก็บอกว่า เขาของเขาแรงมากๆเนี่ยผู้จัดผู้กำกับต้องให้เขามาเจอกันคู่กันอีกนะ ของเขาแรงปังมากต้องมีละครเรื่องใหม่ให้เข้มมุกแล้วนะคะ ขอคู่นี้อีกค่ะนะคะ ว้าวปังมากจ้า บางคอมเมนต์ค่ะ มีงงไร้งานคู่ของช่องก็คอมเมนต์บอกว่า ขนาดคู่นี้เขากระแสแรงปังทุกเรื่องทุกทาง สร้างเรตติ้งให้ช่องทุกเรื่อง แต่ก็ไม่เคยจัดงานคู่ใดๆ ในช่องให้พวกเขางง หลากหลายคอมเมนต์เลยค่ะ บอกป๋านินกับหนูชมหรือเข้มมุกปังมาก ควรมีละครคู่ให้ทั้งคู่อีก งานนี้จะมีไหมก็รอรุ้นจ้า ยินดีกับเข้มมุกด้วยนะคะ ปังสุดๆคู่นี้